คราวนี้เรามาพูดถึงการ Assign Output นะครับ การ Assign Output เนี่ย ผมจะอธิบายให้ดูตั้งแต่การ select ก่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะ assign ให้ channel หนึ่ง ไปออกที่ที่ไหนบ้างเนี่ย ก็มันจะอยู่ที่นี่ครับ บริเวณตำแหน่งของปุ่ม assign ทั้งหมด ตอนนี้เรา select อยู่ที่ channel หนึ่งนะครับ ดูนะครับหนึ่ง เราจะกด sub หนึ่ง ขณะนี้เนี่ย เสียงก็จะออกที่ sub หนึ่งด้วย เสียงจากที่ channel หนึ่งนะครับ จะออกไปที่ sub หนึ่งด้วย ถ้าต้องการจะให้ออกไปที่ sub สองเรากด sub สองด้วย หรือถ้าต้องการให้ออกทั้งหมดก็กดเนี่ยครับ ขณะนี้เนี่ยเสียงทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้จะออก sub หนึ่ง sub สอง sub สาม sub สี่แล้วก็ main นะครับ กรณีต้องการจะตัดออกทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะต้องการไม่ให้ออก main นะครับ ก็ให้ออกไปที่ หนึ่ง อย่างเดียวเนี่ยแล้วกด sub หนึ่งนะกด อันนี้คือการ assign ของ channel นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ digital output นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เห็นปุ่มเนี่ยที่เราเห็นในปุ่มเนี่ยเขาจะเขียนว่า post อี คิว dynamic ก็หมายความว่า ในขณะที่เราต้องการเอาเสียงตรงนี้ไปบันทึกเสียง ในในกรณีที่เราต่อคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับการบันทึกเสียงเหมือนเหมือนทำตัวนี้ให้เป็น sound card เราต้องการจะบันทึกเสียงเนี่ย เราต้องการเอาเสียงที่เรา mix ไปแล้ว เอาคอมเพรสเซอร์เอา equalizer เอา gate เอาต่างๆเนี่ยใน Fat Channel เนี่ยไปด้วยไปบันทึกเสียงนะครับ หรือจะเอาออกไปที่ output ข้างหลังที่เป็นดิจิตอลเนี่ย เราต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ่ม post ถ้าเกิดเราไม่กดปุ่ม post เนี่ย เสียงที่ออกไปก็จะเป็นเสียงที่ผ่าน preamp ไปเพียวๆ ก็จะเป็นไปตาม gain แค่นั้นเองครับ gain มากเสียงก็ดัง gain น้อยเสียงก็เบา แต่ไอ้พวกนี้จะไม่ไปด้วยเลย นอกเสียจากว่าต้องกด อี คิว post อี คิว dynamic ตรงนี้เท่านั้นนะครับ